สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามาโละขายของกันนะครับ อันนี้เป็นเครื่องเบนซินนะครับ เป็นรถพรวนยกล่องนะครับ เป็นเครื่องยนต์ เบนซินเก่าญี่ปุ่น ทุกชิ้นนะครับ ทุกคันเลย นะครับ เรามาโละขายกันนะครับ เพราะว่า เอ่อ ทางร้านมีรถมาเยอะนะครับ เราโละขายคันหลักพันนะครับ ไม่ถึงหนึ่งหมื่นนะครับ ไม่มีคันไหนถึงหนึ่งหมื่นนะครับ เราขายหลักพันนะครับ อ่าอย่างนี้ก็อยู่ประมาณหกพันนะครับ หกพัน ห้าพันนะครับ พวกโครงเปล่าพวกนี้ก็มีสามพัน สี่พันนะครับ นี่โกฮิมะก็มีนะครับ นี่โกฮิมะก็มีนะครับ สีที่สวยนะครับ แท็กก็สวยนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็ให้เก้าพันเลยพี่นะครับ ให้ลูกค้าเก้าพันเลยนะครับ มาดูได้นะครับ อันนี้ใส่เครื่องใช้งานได้เลย นะครับ เป็นคูโบต้า นะครับ อันนี้ให้ ห้าพันห้าพี่ อ่า ห้าพันห้า ท่านใดสนใจสอบถามมานะครับ นี่นะครับ ไอ้พวกนี้ก็เอาเกียร์ไปดัดแปลงได้นะครับ พวกนี้ก็อยู่ประมาณ ห้าพัน นะครับ เกียร์พวกนี้ก็อยู่ประมาณ สามพัน โรตารี่ก็มีนะครับ อันนี้ที่คุมไว้ มีเยอะนะครับ นี่ครับ เพียบเลย เป็นเครื่องยนต์เจ็ดแรงนะครับ ตัวเปล่าก็มีนะครับ สามพัน สี่พัน นะครับ นี่ แบบนี้ก็มีนะครับ อันนี้คือก็ใช้งานได้เลย อันนี้ก็อยู่ประมาณ สี่พันห้า ห้าพันห้า แล้วแต่นะครับ มีหลายขนาดนะครับ เยอะนะครับ เอาชุดเกียร์ไปก็คุ้มแล้วครับ เราโละขายกันนะครับ นี่คูโบต้าก็มีนะครับ สนใจสอบถามได้ คันนี้เป็นพรวนดินนะครับ ครบเลย ขาดแค่เครื่องนะครับ อันนี้ เจ็ดพันห้า เจ็ดพันห้า เอาไปได้เลยนะครับ นะ อีอันนี้ อีอันนี้ไม่ใช่ อีอันนี้ไม่ใช่ อ่ะ ไอ้ที่ไม่ใช่ก็จะมี ไอ้คันนี้หนึ่ง คันนี้สอง คันนี้สาม นะครับ แล้วก็จะเป็นกองนี้ อันนี้ไม่ใช่ครับ อันนี้รถ เรายังไม่ได้เช็ค นี่คันนี้ก็ ใส่เครื่องใช้งานได้เลย คูโบต้า นะครับ มีเยอะ มีให้เลือกหลากหลายมากนะครับ มีมากเลย ท่านใดสนใจก็จองก็ได้ มาดูได้นะครับ ที่ บึงฉวากสุพรรณบุรีนะครับ ปัก location มาได้ที่บ้านรถไถพรวนดินกับญี่ปุ่นนะครับ เรามีให้ลูกค้าได้ดูได้จองได้เลือกอีกเยอะ อ่ามาดูฝั่งนี้มั่ง ฝั่งนี้ก็มีแบบที่นี่ไอ้พวกนี้คือยังไม่ได้เช็ค อันนี้เป็นรถตัดหญ้านะครับ อันนี้ตัดหญ้าคะนา ตัดหญ้าคะนาพวกนี้ก็อยู่ประมาณหมื่นหมื่นพัน มาตัดเองก็แปดพันเก้าพันเอาไปเลยครับ นี่นี่เยอะนะครับ มีเพียบเลย เครื่องยนต์ก็มี เครื่องยนต์ก็มีมากมาย ยางเยิงมีหมดนะครับ นี่มีหลายขนาดมีหลายไซส์ นี่นะครับ มาดูได้หลักพันล้อเดียว ยกล่องล้อเดียวขึ้นแปลงผักเดี๋ยวซูมให้ดูนี่ล้อเดียวคันนี้สามพันไหมอ่านี่สามพันนี่คันนี้ก็มีเครื่อง แต่อุปกรณ์ไม่น่าครบ อุปกรณ์เฉพาะเครื่องนะ อ่าคันนี้เอ่อสี่พันปะอ่าสี่พันนี่รถตัดหญ้ารถตัดหญ้าก็มีนะ ขับเคลื่อนสี่ล้อสองล้อหลัง อ่าสองล้อหลังจะเป็นล้อคู่ อันนี้ก็เจ็ดพันห้าปะอ่ะเจ็ดพันห้านี่ สนใจคันไหนแคปมาได้เลย มาโทรมาคุยได้จะเอาคันไหนคันไหน โทรมาได้เลยครับ เรามีหน้าร้านเยอะ มีเพียบเลยนะครับ สนใจสอบถามได้เพราะรถนี้ใช้งานได้หมดเลย เราเคลียร์พื้นที่ที่ร้านนะครับ อ่ะเราเคลียร์พื้นที่ที่ร้านมีเยอะ เผื่อท่านใดสนใจที่จะเอาไปประยุกต์ใช้หรือเอาไปดัดแปลงขายก็มานะครับ เรามีให้ตัวเลือกเยอะพอสมควร โรตารี่เก่าก็มีนะครับ โรตารี่เก่าๆก็มีลองจากมามือให้แมวมามานี่นี่ครับ พวกที่จะเอาโครงไปทำรถเอ่ออเนกประสงค์ทั่วไปก็ได้นะครับ มีให้เลือกหลากหลายเลยนะครับ เผื่อทุกๆท่านที่ดูและสนใจนะครับ สอบถามมาได้นะครับ อ่ะนี่เดี๋ยวพามาดูหน้าร้านแล้วนะครับพวกนี้รถตัดหญ้านะครับ เรายังไม่ได้เช็คนะครับ อันนี้ตัดตะเอาไปเช็คตามสภาพคันนี้เอาไปสิบห้านะครับหมื่นห้าเช็คเองนะครับ เราเอ่อดูระบบให้ทุกอย่างนะครับ ก็คือไฟออก รถเดินได้อะไรได้นะครับ แต่ขบูพวกอะไรลูกค้าต้องเช็คเองนะครับ นี่นะครับ มีให้ตัวเลือกอีกเยอะตรงนี้เพียบนะครับ เป็นสินค้าเก่าญี่ปุ่นนำเข้าเราเราเพิ่งเคลียร์ของนะครับประมาณนี้นะครับ